ตค่ะก็ได้ร่วมหารือกับทุกภาคส่วนในการช่วยแม่ค้าพ่อค้าค่ะในพื้นที่ตลาดนัดชุมชนสี่แยกพระพุทธหลังจากมีการเร่งรัดให้รื้อย้ายตลาดขึ้น ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเทพาจังหวัด songkhla พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้เป็นประธานการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหากรณีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดชุมชนสี่แยกพระพุทธตำบลเทพาอำเภอเทพาจังหวัด songkhla ขอความอนุเคราะห์ให้มีตลาดนัดชุมชนสี่แยกพระพุทธเพื่อเป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชนโดยมีนายกองเอกพุทธกฤษคงพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla พร้อมด้วยนายอำเภอเทพาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ สืบเนื่องจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับเรื่องขอความช่วยเหลือจากวิสาหกิจชุมชนตลาดสี่แยกพระพุทธตำบลเทพาอำเภอเทพาจังหวัด songkhla กรณีแขวงทางหลวง songkhla ที่สองนาหม่อมกำหนดให้ร้านค้าที่รุกล้ำเขตทางหลวงเร่งรัดดำเนินการรื้อย้ายหรือถอนร้านค้าออกจากเขตทางหลวงซึ่งตลาดนัดชุมชนแยกพระพุทธเป็นตลาดนัดชุมชนริมทางตามวิถีชาวบ้านมุสลิมดั้งเดิมมาตั้งแต่อดีตยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีโดยสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวชุมชนรวมถึงคนในพื้นที่ให้มีอาชีพทำกินขั้นพื้นฐานกว่าร้อยครัวเรือนก่อให้เกิดความสะดวก ต่อวิถีชีวิตในการจับจ่ายซื้อขายซื้อของจากคนในพื้นที่และนอกพื้นที่มาโดยตลอดทั้งนี้ที่ประชุมค่ะก็ได้หารือร่วมกันทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับการได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ในขณะที่ประชาชนเองก็มีวิถีชีวิตการค้าขายเช่นเดิมโดยเบื้องต้นในส่วนของร้านค้าที่ตั้งขายอยู่เกาะกลางถนนร้านค้าจะทำการบริหารจัดการพื้นที่เพื่อเคลื่อนย้ายไปยังบริเวณริมถนนและจัดระเบียบให้ตลาดเป็นไปความเรียบร้อยค่ะเว้นทางเข้าออกสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของหน้าบ้านของประชาชน ในขณะที่สบต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะทำการจัดทำแผนระยะยาวเพื่อหาพื้นที่ที่เหมาะสมให้กับพ่อค้าแม่ค้าและวางแผนแนวทางระยะห่างระหว่างผู้ขายในตลาดจังหวัด songkhla และแขวงการทางและแขวงทางหลวง songkhla ที่สองนาหม่อมกรมทางหลวง โดยสบต.ค่ะเป็นหน่วยงานหลักเป็นศูนย์กลางให้ความช่วยเหลือกับทุกภาคส่วนต่อไป ในการนี้ทางด้านเลขาธิการสบต.ก็ได้กล่าวว่าปัญหาดังกล่าวยืดเยื้อมานานมากที่มีพ่อค้าแม่ค้าตั้งร้านขายของริมถนนและเป็นพื้นที่ของเอกชนส่งผลให้เกิดความเดือดร้อนและมีการร้องเรียนให้ย้ายออกไปโดยให้กรมทางหลวงใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดแต่อีกฝ่ายเรียนผ่านมายังสบต.ถึงความลำบากไม่มีที่ทำกินได้รับผลกระทบสบต.จึงเข้ามาเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือบริหารจัดการความขัดแย้งเพื่อประโยชน์ของทุกฝ่ายทุกส่วนให้สมดุลโดยให้ส่วนราชการรักษากฎหมายจึงต้องดำเนินการให้เป็นขั้นเป็นตอนนั่นก็คือส่วนที่หนึ่งพ่อค้าแม่ค้าที่ขายบนเกาะกลางถนนย้ายไปขายริมถนนทั้งหมด ข้อที่สอง สำหรับร้านค้าที่บดบังพื้นที่เอกชน เร่งดำเนินการย้ายไปขายในพื้นที่ที่จัดให้ชั่วคราว โดยให้ทุกพื้นที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องบริหารจัดการพื้นที่ส่วนหนึ่ง เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าสามารถมีที่ขายของได้เป็นหลักแหล่ง และเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสองสัปดาห์ และในส่วนของส่วนราชการในพื้นที่ยังคงยึดประโยชน์ของประชาชนสูงสุดโดยกรมทางหลวงที่เป็นหน่วยงานสำคัญในเรื่องดังกล่าว มีความเข้าใจในส่วนของวิถีประชาชนเป็นอย่างดี และยึดมั่นในประโยชน์ของประชาชน รวมทั้งผู้ประกอบการเองก็มีความพยายามในการปฏิบัติตามกฎหมาย โดยถือว่าทั้งสองฝ่ายเดินทางมาบรรจบกันในประโยชน์ของทุกฝ่ายต่อไป